ชีววิถีทรีทเมนต์มะพร้าวหมักผมมีส่วนผสมสำคัญจากน้ำมันมะพร้าวน้ำหอม พร้อมโปรวิตามิน บี ห้า ลาโนลีนแว็กซ์ ช่วยบำรุงผมเสียที่เกิดจากการย้อม ดัด โกรกสีผม และผมที่โดนความร้อน จากอุปกรณ์หนีบ ไดร์ผม ผมแข็งกระด้าง แห้งหยาบ แตกปลาย จะกลับนุ่มสลวย เงางาม โดยไม่ต้องแว็กซ์ผมซ้ำอีกผลิตภัณฑ์เกรด เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระบวนการผลิตที่ปลอดภัย ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี นอกจากทรีทเมนต์มะพร้าวหมักผมแล้ว ทางแบรนด์ยังมีผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกอื่นๆอีก อาทิเช่น แชมพูสมุนไพร ครีมนวดส้นเท้าสูตรกล้วยหอม ลิปบาล์มสครับริมฝีปาก สูตรน้ำมันมะพร้าว ครีมบำรุงผิวน้ำมันมะพร้าว เจลล้างมือฆ่าเชื้อ Aloevera และผลิตภัณฑ์อีกมากมายให้เลือกซื้อชีววิถีเครื่องสำอางสมุนไพร